สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็ วันนี้จะมาให้ดู quest ละกันนะครับ กับ trick เทคนิคอะไรต่างๆนิดหน่อยนะครับ กับกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิ นะครับผม ก็กิจกรรมเริ่มไปแล้ว 10 โมงเนาะเมื่อวานก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วเมื่อวานผมพูดผิดนิดหน่อยนะครับ ก็คือฟักไข่นะครับ จะได้ candy คูณ2นะฮะไม่ใช่จับโปเกมอนนะฮะอันนี้ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวานพูดผิดไปนิดนึงนะฮะแล้วก็มีสมาชิกในช่องก็ ท้วงติงมานะครับ ต้องขอขอบคุณมากเป็นพิเศษด้วยนะครับผม ในกิจกรรมนะครับ พอดีฝนมันตกด้วยนะครับ ก็คือมีพายุเข้าพอดีเลยนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพของทุกคนด้วยนะครับ ก็เป็นห่วงนะฮะอย่าเอาอะไรนะอย่ามัวแต่เล่นเกมนะครับ ถ้าฝนตกอะไรก็หาที่หลบอย่าไปหลบใต้ต้นไม้นะครับ <laughs> ระวังโดนฟ้าผ่าเหมือนนักข่าวนะครับ ก็ทีนี้นะครับ ในกิจกรรมนะครับมาดูกันนิดหน่อยนะฮะมันมี quest ด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยมันมี quest เนี่ยผมเจอทั้ง5ไอ้3 quest หลักของมันเลยนะครับ ก็คือ catch 5 egg cube นะครับ กับ catch อะไรอ่ะ25 catch 10 15 SQ นะครับ แล้วก็มีการ use incense จะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ quest ของกิจกรรมนี้ทั้งหมดละกันนะครับ Catch 5 XQ นะครับก็คือ จับไอไข่นะครับไอไข่เน่านะครับ5ตัวจะได้ปิกาจูนะครับปิกาจูเขาจะไอนี่ด้วยนะ มีสวมดอกไม้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีวุยแล้วก็กระต่ายนะครับ ทั้ง3ตัวลุ้น shiny หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจับ15ตัวนะครับไอ้เจ้าไข่เนี่ยนะครับ15ตัวเนี่ยจะได้ อาซูมาริวนะครับอาซูมาริวถ้าใครติด quest อยู่ก็นี่เลยครับอาซูมาริวนะครับ และถ้าจับ25ตัวก็จะได้ น้องแชนซีนะครับ ซึ่งเขาใส่ดอกไม้มาด้วยนะฮะน่ารักเชียวนะฮะแล้วก็จะมี win 2 raid นะครับ ก็คือตีบอส2ครั้ง ให้ชนะเนี่ยนะครับ จะได้เจ้านกอินทรีนะครับ แล้วถ้า quest use incense ก็คือใช้น้ำหอมก็จะได้แชนซีเช่นกันนะครับ ทีนี้ Field Research Encounter ก็คือเราจะจับได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือถ้าได้ปิกาจูเนี่ยนะครับ ตัวร้อยจะเป็น 402 นะครับ ถ้าเป็น อีวุยนะเลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อย นะครับ ถ้าเป็น อีวุยนะครับ ตัวร้อยจะเป็น 4559 นะครับ ถ้าเป็นน้องต่ายนะฮะ จะเป็น 539 นะฮะตัวร้อยคือไอสอนใหญ่ๆนี่คือตัวร้อยนะฮะ อาซูมาริว680ฮะตัวร้อยครับผมชันซี537นะฮะตัวร้อยแล้วก็รับเฟดนะฮะ639คือตัวร้อยคือไอตัว Field Research นะฮะ หมายถึงการทำ quest เนี่ยฮะเราจะได้ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับคือ CP IV เนี่ยจะเป็น10 10 10 อย่างต่ำนะฮะ10 10 10 ก็เนี่ยครับ min CP เนี่ยนะครับ ใช้ได้ทุกตัวแหละจาก quest นะครับแล้วแต่ใครจะเก็บนะครับ แล้วมันจะมี Collection Challenge นะครับก็คือให้เราไปจับนะฮะมีอะไรบ้างมีเจ้า XQ นะครับ แล้วก็ XQ Shadow นะครับน้องตายนะฮะแล้วก็ เบเนบี้ แล้วก็ดิกเกอร์บี้ทีนี้เจ้าดิกเกอร์บี้นะครับเห็นมีสัญลักษณ์ใช่ไหมครับมันขึ้นรูปมานี่แบบนี้นะครับเจ้าดิกเกอร์บี้เนี่ยครับมันมีสัญลักษณ์ก็คือคุณต้อง EVO ร่างแรกมานะครับถึงจะผ่านนะครับ ก็คือEVO น้องต่ายเนี่ยแหละเอ้ยอย่าลืมนะมันมี shiny นะลิง shiny ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็มี puzzle ไมนั่นนะครับต้องจับ puzzle ไมนั่นอันนี้ไม่ยากแล้วก็พิคาชูนะครับ อาซูมาริวก็ทำ quest เอาหรือตีบอส3ดาวนะครับ ชันซีก็ทำ quest เอาหรือตีบอส3ดาวหรือจับทั่วไปก็ได้ผมก็เจอจับทั่วไปนะครับที่จะมีปัญหาหน่อยก็มีอยู่ตัวนี้ นะครับที่เป็น Shadow ก็จะไปตีเสาที่เป็น Shadow ออกเยอะอยู่นะครับ ดิกเกอร์บี้นะครับก็อีโวเจ้าเนี่ยเป็นร่างนี้ถึงจะผ่านนะครับ อาซูมาริวนี่ไปทำ quest ข้างบนเลยครับนี่จับ15 XQ นะครับ แล้วก็ชันซีก็นี่ครับจับ25หรือใช้ incense นะฮะ อาซูมาริวอาจจะเกิดยากที่สุดนะครับแฮนซีเนี่ยผมยังเจออยู่บ้างนะฮะอาซูมาริวผมไม่เจอเลยนะฮะอาจจะตีบอส3ดาวก็ได้นะครับมีบอส3ดาวให้ตีนะครับ แล้วก็ reward จะเป็น lucky egg แล้วก็ ไข่ Lopunny นะครับแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไข่อะไรนะEnergy Lopunny นะครับ Mega แล้วก็ XP 250เอ้ย2,500นะฮะนี่เป็นข้อมูลจากเว็บ redux.com นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะเล่นเกมให้สนุกดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับข่าวสั้นๆวันนี้แค่นี้สวัสดีครับ